มาอยู่สำหรับเกมแนว idle RPG กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว idle RPG เล่นมันเพลินเล่นชิวๆอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมสามารถกดสมัครสมาชิกกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Through the darkest, when the sky is getting bright, I'll hold you. I never let you go when you're falling. I'll be closer.
มีชื่อว่า Hamster Cookie Factory นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้จำลองสถานการณ์เป็นผู้บริหารจัดการโรงงานของแฮมสเตอร์ที่จะทำคุกกี้ส่งออกไปขายนั่นเองนะครับภายในตัวเกมจะให้เราเนี่ยนำแฮมสเตอร์เนี่ยมาสร้างคุกกี้ของเรามาทำคุกกี้เอาไปขาย แต่ว่าเราเนี่ยสามารถอัปเกรดแฮมสเตอร์ได้ต่างๆ นานาเลยคือคือแบบตัวละครภายในตัวเกมค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับสำหรับตัวของแฮมสเตอร์เนาะก็จะมีคลาสแตกต่างกันไปด้วยคลาสม่วงคลาสเหลืองก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเปิดได้นะครับสำหรับเกมนี้ แล้วเกมนี้นะครับจะมีภาพที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักน่ารักเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นเกมแบบภาพน่ารักเล่นเพลินๆอยู่ ก็คือสามารถไปลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะสำหรับเกมที่สองเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแบบว่าคลายเครียดแล้วก็หาเกมแนวคลายเครียดเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Kitty Cat Resort นั่นเองนะครับเนาะภายในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะสร้างรีสอร์ทให้น้องแมวของเราเนี่ยมาอยู่ในเกาะแห่งนั้นกันนะครับก็คือว่าเราเนี่ยสามารถสร้างได้ตามใจเราเลยว่าเราเนี่ยจะออกแบบเกาะยังไงหรือว่าเราเนี่ยจะทำยังไงได้อะไรต่างๆนะครับก็สามารถทำได้ค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีน้องแมวของเราเนี่ยเข้ามาอยู่กันค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับภาพมองมุมสูงแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะออกแนวน่ารักน่ารักหน่อยๆมาลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้ครับผมเกมที่สามเนี่ยที่ชอบเล่นเกมเล่นชิวๆแล้วก็มองหาเกมที่เล่นเพลินๆอยู่ แล้วก็มีความน่ารักอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Idle Pet Shelter นะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์นะครับเป็นสถานที่รับเลี้ยงน้องแมวจรจัดนะครับแล้วก็หาบ้านใหม่ให้น้องแมวนั่นแหละนะครับซึ่งประเด็นในเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเลี้ยงน้องแมว หรือว่ารับเลี้ยงน้องแมวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีน้องแมวต่างๆ ที่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เกมเนี่ยจะมีระบบการอัพเวลตัวละครด้วยเนาะก็คืออัพเวลเพื่อให้มีสิ่งของใหม่ในการตกแต่งห้องเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีระบบการสุ่มหรือว่าระบบการหมุนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปโหลดใน Play Store แล้วก็ App Store กันได้แล้วก็กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่จะมีความน่ารักมาก ๆ เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนั่นเองนะก็จะมีชื่อว่า Eternal Evolution นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนวจัดทีมเข้าไปด้วยนะครับเนาะก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะมีตัวละครหลากหลาย แล้วก็จะมีการวิวัฒนาการได้มากถึง สามร้อย กว่าตัวนะครับแล้วก็สามร้อยกว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมยังไม่มีระบบที่สามารถเล่นกับผู้เล่นได้นะก็แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็กราฟิกในเกมก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆคงเป็นบริหารจัดการอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Idle Fishing Valley Tycoon นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกมแนวบริหารจัดการเกาะเล็กๆนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถปรับแต่งเกาะได้ตามที่เราต้องการเลยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความสวยงามมีความน่ารักมากๆตัวเกมนะครับยิ่งเรามีเวลที่เยอะขึ้นเราก็สามารถซื้อของใหม่ๆหรือว่าอัปเกรดของใหม่ๆได้ยิ่งมีการอัพเวลเยอะนะครับแล้วก็สามารถตกปลาขายได้ดีนะเป็นเกมสุดน่ารักแล้วก็กราฟิกภายในเกมก็เป็นกราฟิกที่น่าจะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับก็การเล่นของตัวเกมนะครับก็จะเป็นการเล่นแบบแนวตั้งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะเล่นมันเพลินเล่นมันๆแล้วก็ไม่ซีเรียสเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Hamster Valley นะครับก็คือเกมแนวจำลองสถานการณ์บริหารจัดการบ้านเมืองในการสร้างบ้านของแฮมสเตอร์หรือว่าหมู่บ้านของแฮมสเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีอะไรหลายเราทำตั้งแต่การทำฟาร์มตั้งแต่การจัดสรรแฮมสเตอร์มาดูแลในตัวของร้านต่างๆด้วยก็จะมีทั้งร้านขายของขนมเป็นพวกการปลูกผักทำฟาร์มก็มีเช่นเดียวกันภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากเนาะมันก็จะเป็นออกแนว art art หน่อยเพราะว่าในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพหมอกมุมสูงนะครับแล้วก็การเล่นด้วยตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับเนาะชื่อว่า Idle Berserker เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว Action RPG นะครับที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับนักดาบพเนจรกับเด็กหญิงที่ช่วยเหลือเขาไว้ซึ่งภายในเกมเนี่ยเรารับบทบาทเป็นนักดาบพเนจรนะครับที่จะไปช่วยเด็กหญิงคนนั้นเพราะว่าเด็กหญิงคนนั้นโดนตัวของมังกรนะครับปีศาจคนหนึ่งจับตัวไปเป็นเครื่องสังเวยเขาเนี่ยก็ต้องไปช่วยให้ได้นะครับแล้วตัวเกมนี้ครับจะเป็นแนว action RPG แบบ auto เราเนี่ยสามารถสวมใส่ skill ต่างๆภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนวขาวดำนะมันจะเป็นแนวเงาเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะฮะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแบบ idle สวมบทบาทเป็นหุ่นยนต์จักรกลแบบกันดั้มหน่อยๆเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Grandzenka นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ เป็นแนว idle นะครับ ภาพกราฟิกออกแนว pixel art ที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ก็คือแนว idle ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็แค่เก็บตังค์แล้วก็นำทำอะไรนำอัปเกรดตัวละครอัปเกรด skill แล้วก็ skill ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะเยอะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้ง skin ก็มีให้เราสวมใส่เช่นเดียวกันนะครับผมเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว idle สุดมันกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Canned Hero นะสำหรับเกม Canned Hero เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นฮีโร่กระป๋องนะครับที่จะไปช่วยโลกจากคำสาปนะครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยจะมีระบบต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายก็เช่น ระบบที่ไป dungeon สู้กับบอสต่างๆ ก็มีเหมือนกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆ ที่เราเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ตามเลเวลหรือว่าสามารถสุ่มได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็มีเกมที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็ค่อนข้างจะมีความสนุกมากๆเลยนะภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวลายเส้นน่ารักน่ารักหน่อยๆ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะชื่อว่า Legend Magician นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว idle RPG ซึ่งเกมแนว idle RPG ก็คือเกมที่ปล่อยระบบตัวเกมเนี่ยเล่นไปนะครับแบบเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากก็อาจจะกด skill เล็กน้อยนะครับแล้วก็การอัปเกรดตัวละครก็มีให้เราอัปเกรดนะครับด้วย แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีโหมดหลายโหมดให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับมีตั้งแต่โหมดที่เป็น Devil Top Dragon Net Dragon แล้วก็ Story โหมดเนื้อเรื่องก็มี มี Bonus Hunter ก็มีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าโหมด พี วี พี ก็มีนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดให้บริการนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับมันจะเป็นแนว Pixel Art ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับแล้วก็การเล่นก็จะเป็นระบบแนวตั้งด้วยนะสำหรับใครที่ยังต้องการที่จะเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้แล้วก็มองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสิบ เกมแนว idle RPG นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า จะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันและกดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม